สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เด้อค่ะสิพาพี่น้องมาเบิง วิธีการตอนกิ่งต้นชมพู่นะคะซึ่งเฮาจะ ตอนเองนะคะเพื่อที่จะเอาไปปลูกในสวนของเฮาเองนะคะตอนนี้เฮาก็ได้เฮ็ดเกษตรพอเพียงนะคะอยู่อย่างพอเพียงตามพ่อหลวงรอเก้านะคะ มาเบิ่งใกล้ๆกันจ้ะพี่น้องว่าอ้ายเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่นะคะ เบิ่งใกล้ๆแหน่ให้เบิ่งนำแหน่ค่ะ แนมบ่เห็น จ้ะ จะเอาจักกิ่งล่ะนี่
เอาห้า
สิเอาหากิ่งบ่ อ้ายเลาว่าสิเอาหากิ่งเด้อพี่น้อง อ้ายเลาก็ แต่งกิ่งตัด ตัดแต่งไปนำกิ่งใดอั่นบ่ควรเก็บไว้เพิ่นก็ตัดออกเด้อพี่น้อง มันออกหลายอีหลีออกจนฮอดโคนต้น เลือกเองเฮ็ดเองล่ะพี่น้องเอ้ยก็ เป็นการประหยัดต้นทุน แล้วเราก็ใช้วิชาความรู้ที่เราเคยแบบว่าศึกษามา จากหลายหลายด้านเนาะพี่น้อง ถ้าได้ต้นกล้าต้นพันธุ์ที่แข็งแรงเต็มที่แล้วเราก็จะเอาไปปลูกอยู่ในสวนเราอีกเทื่อหนึ่ง เบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้อง อ้ายเพิ่นก็มีความเชี่ยวชาญอยู่ ค่ะ เพิ่นก็สิประมาณการเอาของเพิ่นนะคะ การเจาะเปลือกไม้สิเอาความลึกเท่าใด ค่ะใกล้ๆ มื้อนี้ก็อากาศดีเด้อพี่น้องลมก็แรงเย็นสำบายดี อย่างสำบาย ค่ะ เจาะเปลือกออกจนหมดนะคะก็สิเห็นข้างในสีขาวๆนะคะ ขูดเอาเหยื่อขาวไอ้เหยื่อที่ว่ามันยังติดอยู่ออกนะคะให้เห็นข้างในขาวๆเลยนี่ก็เป็นการเฮ็ดของเพิ่นเด้อพี่น้อง ค่ะหลังจากที่เราเตรียมน้ำยาเร่งรากไว้แล้วนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปก็คือเราจะเอามาทาบริเวณกิ่งพันธุ์ที่เราเตรียมไว้นะคะกิ่งพันธุ์ของเราที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดห้ากิ่งนำกันนะคะ เราจะเทเอาน้ำยาเร่งรากของเราที่เตรียมไว้นะคะขอเบิ่งใกล้ๆนะคะก็คือ ประมาณ เทออกมาจากฝาเอ็มร้อยหนึ่งนะคะแล้วก็ใส่สำลีหรือว่าคัตเตอร์บัดนี่นะคะ จุ่มลงไปในน้ำยาที่เราเตรียมไว้แล้วก็เอามาทาบริเวณกิ่งพันธุ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่ะ เราต้องทาทั้งหมดบ่อ้าย
เอาหมดเลย
ทาหมดเลยแม่นบ่
เฉพาะวงนี้
เฉพาะที่หม้องเราอั่นควั่นเปลือกมันออกแล้ว
ข้างเทิง
ทางเทิงนะคะ ค่ะเราจะทาทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแม่นบ่
ครับผม
ค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงทิ้งไว้เพื่อที่จะให้น้ำยาตัวนี้มันซึมซับเข้าไปข้างในนะคะเพื่อที่จะให้ มันได้ซึมเข้าไปข้างในแล้วก็ซอยในการเร่งรากแตกรากเร็วๆแล้วก็แตกรากดกๆนะคะจะทิ้งไว้พอทาหมดทุกกิ่งแล้วนะคะเราจะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะพอหนึ่งชั่วโมงหลังจากหันนะคะเราจึงจะกลับมาพันรอบกิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ค่ะหลังจากหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะเราจะมาเอาตุ่มตอนนะคะมาใส่ตรงกิ่งพันธุ์ของเรานะคะ ในตุ่มตอนประกอบไปด้วยอีหยังแน่อ้ายมีอีหยังแน่
มีบักพร้าว กับดินน้อยๆใส่ดินน้อยๆใส่ใยบักพร้าวหลายๆครับผม
ค่ะ ใส่ดินน้อยๆ
บีบน้ำออกจักหน่อย
ใส่ใยบักพร้าวหลายๆแล้วก็บีบน้ำออกจักหน่อยนะคะ บ่ให้มันชื้นเกินไปมาเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวอ้ายเพิ่นเอาใส่ ค่ะ ปิดไปให้สนิทเลย บริเวณที่เรา ควักเอาอันเปลือกไม้ออกแล้วก็ เราทาด้วยน้ำยาเร่งรากที่เราเฮ็ดเองนะคะ แล้วก็พันเลยนะคะ พันรอบตุ่มตอนนะคะนะคะ เฮ็ดเองใช้เองก็จะช่วยประหยัดต้นทุนของเราไป หลายๆเด้อพี่น้อง คันเราจะไปตอนกิ่งไม้ชนิดอื่นพันธุ์ไม้ชนิดอื่นก็ สามารถเฮ็ดแบบนี้ได้คือกันนะคะ หลักการเดียวกันเด้อจ้ะ อันนี้อ้ายเพิ่นก็เฮ็ด อันนี้อันที่สองที่เพิ่นเฮ็ดแล้วอันนี้ก็เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้วแล้ว สิมีลักษณะแบบนี้แหละนะคะ เบิ่งใกล้ๆนะคะเวลาเพิ่นพันเพิ่นพันเอาจนสนิทแล้วพี่น้อง ต้องพันจนแน่นเลยบ่อ้าย
อันใหม่มันดิ้นคือหัวกับชื่อท้าย
อืมพันบ่ให้ดินซื้อหัวซื้อท้าย หลังจากนั้น เฮาเวลานั้นเฮาต้องรดน้ำบ่อ้าย
บ่ได้หดหรอกครับ
อืมก็ให้มันซุ่มอยู่นี่เลย
บ่ให้อากาศออกเลย
ให้อากาศออก
สิลองเบิ่งสูตรนี้นะครับ
อืมเป็นเป็นเป็นสูตรคิดค้นเองอะ ครับ
สูตรคิดเมื่อกี้แหละครับผม
อืม แต่
มารอเบิ่งหากมันจักสิออกมื้อใดคือกัน
สามกิ่งแล้ว
หมดแล้วเรียบร้อย
ค่ะ แล้วหมดแล้วอันว่าอ้ายครบหมดแล้วเด้อพี่น้อง ค่ะหลังจากเฮ็ดแล้วทั้งหมดแล้วก็สิมีลักษณะเป็นจังซี่เด้อพี่น้องเอ้ย ค่ะ ทั้งหมดมื้อนี้เฮ็ดหากิ่ง ชมพู่หากิ่งนะคะพี่น้องกิ่งที่หาจะอยู่ทางพ้น หากิ่ง นี่ดอกชมพู่ มีหอดกล้วยเด้อพี่น้อง <laughs> กล้วยก็งามอยู่เด้พี่น้องเอ้ย มีกล้วยต้นมันล้มลงมาใส่ มาทับกันกับอัน ต้นชมพู่เฮาก็งามงามงามเลยพี่น้อง กำลังใหญ่ ค่ะ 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 นี่แหละค่ะ ทั้งหมดก็แล้วแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย หลังจากนี้ก็ถ้ามาเบิ่งมา เอ่อ กิ่งตอนของเฮาสิออกหากยามใดนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็สิมีมาติดตามผลให้ เดี๋ยวสิลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อว่าหากมันสิดกบ่ มันสิหลายบ่ มันสิติดบ่เนาะค่ะ รอชมในคลิปต่อๆไปนะคะ